สวัสดีครับ วันนี้พบกับแอดมินแสนดีนะครับ แอดมินแสนดีจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน มาชมบรรยากาศคอนเสิร์ต 300 คีรีดนตรีอาศรมเตรียมรับชมได้เลยครับผม ไปครับ
สวัสดีครับพี่สองครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่สองจะมาเป็น แขกรับเชิญนะครับของเราในการ เล่นวันนี้พี่สองต้องถามพี่สองกันพี่สองเตรียมเพลงอะไรมาบ้างหรือเปล่าครับวันนี้
เตรียมมา2เพลงครับ แต่ก็ต้องเปลี่ยนไปอีกแล้วเพราะว่าเปลี่ยนแผนงานในการเล่น เลยตอนนี้เหมือนยังไม่ได้เตรียมก็
เอาอยู่ไหม
ได้ ต้องได้
พี่สอง
เตรียมไว้กี่เพลง
นี่
ไม่ได้เตรียม
สวัสดีครับตุ้มสวัสดีครับ มาเลยมาด้วยกันมาด้วยกัน
ก็เตรียมแต่ที่แรกเตรียมนี่ก็จะเป็นเจ้าภาพก็เลยเตรียมเพลงเก่าๆมาแต่พอทีนี้พอเปลี่ยนแผนแนวแล้วก็ เอาเพลงใหม่เพลงเก่าสลับ เดี๋ยวนั้นค่อยว่า
พี่เดี่ยวไปก่อนสัก5เพลงกันนะต่อพี่ใส่
ก็ไม่รู้จะให้กี่เพลงก็ว่ามา
5เพลง
5เพลงนะเกินอ่ะ เกินไม่ได้ไม่เพราะไม่รู้
คิดเพลงเลย
5เพลงตอนนี้คิดได้อยู่2-3เพลงแต่ว่าพอมันได้ถ้าเกิดได้ขึ้นเล่มคุณน่าจะมีไหลได้
ได้อยู่แล้วคุณมายืนทำอะไรครับเนี่ยคนก็จะคุยกัน
นี่ครับ
นี่แหละผมก็ไม่รู้ว่าผมมาทำอะไรเหมือนกันนะเอาจริงๆอ่ะ ผมก็งงตัวเอง เดี๋ยวไปฟังเขาบีบงานแล้วกันครับ
ครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีมาสวัสดีเจ้าสมมาสวัสดี
เจ้าสมมาสวัสดีนะเพื่อนเลยแบบ มาบีบงานกันพอดี
โอเค
ต้องขอบคุณพี่สองมากเลยครับ
5เพลง
5เพลงเจอกันพี่สอง5เพลงครับขอบคุณมากครับพี่สอง
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาเรามีทานด้วย
อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ย
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับดีใจเลย ดีใจที่พี่ตุ้มก็เลือกสถานที่นี้เพิ่งเปิดด้วยแหละอาจจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ก็ยังไงก็ฝากด้วยลานกางเต็นท์ใหม่ประจวบคีรีแคมป์
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย
ผมกรณ์ครับ
คุณกรณ์นะครับและทีมงานไก่จ้อ
ชื่อเทียนครับมาจากพระประแดง
พี่ชื่อแหนจ้ะ
พี่แหนมาจากไหนครับ
มาจากระยอง
พี่จรัญครับ
พี่จรัญ
คนเดิมครับ
เอาไหนครับ
พี่เมฆนะครับก็ติดตามวงอาสมมาค่อนข้างนานเหมือนกัน
เอาก่อนเลยค่ะเป็ดค่ะพี่เป็ดนะคะ
เลยครับ
น้องปิ่นค่ะปิ่นค่ะ
โอเคครับ
ครับนาจรกุลีเด้อ นาจรกุลีจากโคราชมาจากโคราช
ผมเสือโอมหิมะครับ
ผมเอสโซแห่งแก๊งเดเยียครับ
ไฟหิมะครับ พี่ฝา
ชื่อบอลครับ
พี่บอล
ครับชื่อบอมครับ
พี่บอมมาจากไหนเอ่ย
ชุมพร
ชุมพร
น้องใหม่ค่ะ
สวัสดีครับพี่เดซซี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ไม่ใช่คนอื่นคนไกลเนี่ยนะครับ แล้วก็สวัสดีครับน้องอามสองคนนี้คือลูกค้าประจำของที่ร้านอยู่แล้วนะครับครับ
ผมบอลนะครับมาจากนนทบุรี
นนทบุรีพี่คุณผู้หญิงชื่ออะไรครับ
ชื่อบีค่ะมาจากนนท์เหมือนกัน
พี่บีมาจากนนท์
ผมชื่ออัดครับชื่ออัด
พี่อัดนะครับ
ผมพี่เสียงครับผม
พี่เสียง
อันนี้น้อง
พี่อัน
น้องอันเสียงครับ
อันนี้พี่อะไรครับ
โจ๊กค่ะ
พี่โจ๊ก
ผมตั้มครับผม
พี่ตั้มนะครับ
ครับผม
ลูกน้ำค่ะ
พี่ลูกน้ำนะครับ
ตู่ครับตู่ครับ
พี่ตู่
ครับผม
พี่ตู่
ตู่ครับ แต่ว่าตู่เกิดพักดีครับตู่เกิดพักดี
พี่ตู่นี่ก็พี่เล็ก
พี่เล็กครับผมป้าต่อยนะครับ
แม็กครับผม
พี่แม็กของคุณพี่ผู้หญิงชื่อ
มะเหมี่ยวค่ะ
พี่มะเหมี่ยว
นาทิพย์ครับ
นาทิพย์
ครับยาออค่ะ
ยาอ
ยาเปีย
ยาเปียรู้จักวงอาสมจากช่องทางไหนครับพี่
ที่ร้านเลยครับ
ที่ร้าน
บ่อย
ตรงร้านเก่าแกครับตรงพุทธบูชา
พุทธบูชา 38 ร้านมาเอกเก่าป่ะครับเอ้ย39อุ้ยแล้วผมไป 38 ได้ไงเนี่ย
ก็เราหลงทางไง
<laughs>
ไปแวะไหนหรือเปล่า
ไอ้แค่นั้นนะดิ
จะเป็นสาขา
เอ๊ะ
ของพี่เอก
โอเคครับผม
YouTube ฟังมาดุนเลย
ฟังมาดุนแล้วบ่
ปีแล้วแต่ว่าบ่เคยมีโอกาสได้มางานแบบนี้มาเพราะว่าการงานเฮามันบ่ค่อยสะดวกปานใด
เพื่อนพามาเมาตั้งแต่4x4แล้ว
4x4
คือเป็นศิษย์เก่าจากบางมดครับ
อ๋อ
ศิษย์เก่าบางมดแล้วก็ได้ไอ้นี่มาเรื่อยๆนะเราก็ติดตามวงนี้มาเรื่อยๆแต่สมัย4x4 พงไพร
YouTube แล้วก็ติดตามไปที่ร้าน
ใช่
YouTube
YouTube
ก็เริ่มต้นเลยก็คือผมวันนั้นผมแต่งงานแล้วก็หาวงไปเล่นแล้วก็ดูพี่ตุ้มมาจากรู้สึกว่าจะเป็นคลิปที่เขาเล่นในวงเล่า
อ๋อ
ครับเพลงไม้ไผ่มั้งเพลงไม้ไผ่เสร็จแล้วทีนี้ก็ตามหา ก็เลยตามหาไปเจอเฟซพี่เอกไปเจอเฟซพี่ตุ้มแล้วถึงได้ไปที่ร้านไม้เอกไปคุยกับแกอะไรประมาณนี้
รู้จักจากร้านไม้เอกเลยครับ
ร้านไม้เอก
ใช่ครับร้านไม้เอกเพราะเราเป็นแฟนร้านไม้เอกอยู่แล้ว
อ๋อครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่เปิดร้านแรกๆเลยค่ะเราเป็นคนแถวพุทธบูชาอยู่แล้ว
ครับผม
ก็คือก็เข้าไปดื่มปกติแล้วก็เลยทำให้เราได้รู้จักกับพวกพี่เอกพวกทีมงานก็ไปมาหาสู่ก็ไปนั่งดื่มบ่อยๆไปเจอกันบ่อยๆอะค่ะ
ฝากคำพูด อะไรถึงพี่ๆวงอาสมดีกว่าครับเพราะว่าในฐานะที่เรารู้จักกันมานานแล้ว
อาสมแบนก็เหมือนครอบครัวมากกว่าเหมือนเป็นพี่เป็นน้องที่แบบ คือมีงานเราก็ต้องมามีอะไรเราก็ต้องไปอะไรเงี้ย แค่ได้มาพบมาเจอกันก็รู้สึกโอเคละดีละ อะไรเงี้ยครับมันเหมือนเป็นครอบครัวแบบเดียวกันไปแล้วลูกๆก็สนิทกันอะไรกันอย่างเงี้ย มีงานเมื่อไหร่ก็ต้องมา
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
We gonna have fun tonight.
ขอคำแปลหน่อยครับพี่
คืนนี้เดี๋ยวพวกเราจะสนุกถ้าใกล้ๆก็เดี๋ยวสนุกกับอาสมด้วยดีกว่า
โอเคครับพี่ขอบคุณมากเลยครับ ครับพี่ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
สำหรับหนูบอกเลยว่าพี่อาสมอ่ะคือร้องเพลงเพราะกว่าต้นฉบับ ที่หนู
เราเป็นเพลงเจ้าของ
เอาบอกอีหลีตั้งแต่หนูดูอาสมมาหนูแทบจะบ่ได้กลับไปฟังต้นฉบับเลย แมนค่ะคือเพิ่นแบบร้องในสไตล์ของเพิ่นที่แบบบ่ได้แบบว่านักร้องบางคนเนาะที่เขารู้จักแบบร้องน้ำแบบจังซี่คือส่วนมากเขาจะเฮ็ดเสียงรับเสียงให้มันเหมือนกับต้นฉบับนั้นๆจังซี่นะ
อ๋อครับ
แบบว่าสมมุติเนาะว่าร้องศิลปินของสิได้ปะ
ไม่ต้องก็ได้ครับ
แต่ว่าคือ
แค่ว่า
ร้องเพลง
ร้องไผก็เป็นตัวเอง
มันให้ก๊อปปี้ให้เป็นเขาจังซี่แม่แต่ว่าแบบอย่างหมู่ พวกพี่อาสมเนี่ยคือเพิ่นจะร้องในแบบของเพิ่นคือดังอาจารย์ตุ่มมันเสียแล้วก็ร้องไปแบบลูกเล่นของเรามันก็เลยเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นที่เขามักอ่ะค่ะก็เลยแบบอยากมา
เสียงการเล่นกีตาร์การเนี่ยคือมีเสน่ห์
จริงๆเราก็อยากให้ ทำแนวอย่างเงี้ยครับตลอดเนาะให้มีกิจกรรมอย่างนี้เรื่อยๆว่าน่าจะมีคนรุ่นใหม่ที่เขาอยาก มาฟังแนวเพื่อชีวิตบ้างอะไรเงี้ยครับผมว่ามีนะครับ
นิดนึงนิดนึง
พี่ตุ้ม
พี่ตุ้มนี่ชอบ
มีไหม
ฮะ
ชอบเขาแกเซ็กซี่ดี
อ๋อฝีมือนี่คือการเล่นกีตาร์คือ เฉยๆเราก็ไม่ค่อยอยากอะไรหรอก แต่ว่าเราชอบเขา
ต้อนรับอย่างเป็นทางการทุกท่าน
เดี๋ยวต้องไว้เขา
ก็เป็นห่วงสุขภาพพี่เขาอะเนาะก็ อายุเยอะแล้วเหล้าก็บุหรี่ก็ลดนิดนึงอะไรประมาณนี้
เอาพี่เขาน่ารักน่ารักก็ติดตามตลอด ตั้งแต่ ที่เขาเปิดร้านที่แถว ซอย39
หนึ่งเขาหน้าตาดี สองเสียงดี
ไอ้พูด มาชนว่ะเนี่ย
พูดถึงใครดีกว่า
พี่ตุ้มพี่ตุ้ม
อ๋อพี่ตุ้ม อ๋อ
ผมตกตามอย่าบอกนะผมตกตามนะ
นักร้องบังซัน
บังซันแนะนำเด็กให้ติดตามบังซันตลอดเลย
โอ้ยแน่นอนแน่นอน
ใช่ไหมอะไร
พี่นี่พี่หมายถึงพี่วงอาสมแบนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ต้อง บังนี่ต้องเพลาๆหน่อยนะครับวันนี้อย่ากินเยอะนะครับผมเพราะเดี๋ยวจะเล่นดนตรีไม่ได้นะครับ
คิดถึงเหมือนเดิม คิดถึงเหมือนเดิมทุกปีก็ขอให้วงอาสมแบนด์ กลมเกลียวรักใคร่แล้วก็ทีมงานเมาคีทุกคนเห็นการทำงานแล้ว
ขอบคุณครับ
เห็นการทำงานแล้ว ผมว่าเหน็ดเหนื่อยนะครับ แล้วก็ คุ้มค่านะครับ ถ้าได้มาเที่ยวได้มาฟังดนตรี ทุกๆปีคุ้มค่าคุ้มค่าคุ้มค่านะครับ เหมือนเดิมรักเหมือนเดิม
พี่ตุ้มมาแกปวดไหล่อยู่ปวดไหล่อยู่ต้องดูแลรักษาสุขภาพบ้าง
งั้นควรจะไปหาหมอที่เดียวกับกู
หมออะไรวะ
กูก็ปวดเหมือนกัน
หมออะไรครับ
หมอทางกายภาพ
อ๋อโอเคครับผมมีที่แนะนำไหมครับ
หลายที่นะ มันก็หลายที่อยู่นะแต่ว่าพี่เขาอยากจัดตรงไหนพิเศษตรงไหนหรือเปล่า
ให้พี่ๆเขาดูแลสุขภาพครับแล้วก็จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้เรื่อยๆเราก็จะติดตามไปเรื่อยๆ
ทุกปีทุกปี
ทุกปีทุกปี
ครับผม
ประมาณนี้
เดี๋ยวพูดถึงบรรยากาศของงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ให้ฟังหน่อยครับแบบว่าเป็นยังไงบ้างเลยให้แบบเพื่อนๆหรือ พี่ๆที่แบบว่ายังไม่เคยมาหรืออะไรเงี้ยได้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
การมาที่เนี่ย มันต้องเป็นคนที่ มีชอบมีความสุขในการ ใช้ชีวิตส่วนรวม ถูกไหมแล้วก็ธรรมชาติที่ดี ซึ่ง ถ้าการฟังเพลงอ่ะเราไปฟังที่ร้านก็ได้ แต่ไอการเราได้มาเนี่ยเราได้รู้จักถึง การให้ เรารักกันมีความสุข ไม่ต้องนั่งคุยกันแต่เรามองกันเราก็มีความสุข ทุกคนมาเพราะมีความสุข แล้วก็ธรรมชาติ
อย่าลืมนะครับผม
ซึ่งที่บ้านเราไม่มี
สั่งนะฮะจากเจ๊อ้อ
ใช่ไหม
กะเพราพริกแห้ง
ที่ร้านดนตรีก็ไม่มีภูเขา
แล้วก็
เราก็เลยต้องมา
สูตรที่แบบว่า
ดีเลยนะดีเลย
ครับบรรยากาศร่มรื่นดีครับ
คือร่มรื่นดีแล้วก็ชอบทิวทัศน์ตั้งแต่ภูเขาแม่น้ำมีครบเลย แล้วก็เพื่อนๆก็ดูเป็น
friendly เนาะเป็นกันเองดีครับ
บรรยากาศดีค่ะวิวสวย
ครับผม
ลมเย็นครับลมเย็นก็บรรยากาศดีบรรยากาศดี
บรรยากาศครั้งนี้เหรอก็โอเคนะอบอุ่นเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อบอุ่นเหมือนเดิมครับ
ครับผม
บรรยากาศดีค่ะวิวดีวิวสวยมากชอบ
เดินทางการเดินทางระยะทางอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ถือว่าไกลเท่าไหร่นะคะ
ก็โอเคอยู่นะสัก 3-4 ชั่วโมงนะ
ใช่ครับ
อ่ะพูดถึงเลยครับ
บรรยากาศก่อนเลยดีครับบรรยากาศดี
บรรยากาศดีนะฮะ สถานที่โอเคครับเลือกที่ได้โอเค
วิวสวย
เหมาะผสมพันธุ์ เปล่าเหมาะมานั่งฟังเพลงดื่มชิว
ๆครับผม เดินทางมา
ไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเดินทางมาก็ โอเคใช้ได้ รถไม่ติด
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีวิวสวย
ดนตรีเพราะ
ใช่อันนี้เรื่องจริงอยู่แล้ววงอาสม
โอเคครับพี่ ขอบคุณครับสวัสดีครับ มาอยู่ไทยนานหรือยังครับเนี่ย
How long have you been here in Thailand? 12 ปี
12 ปีโอ้แต่ว่าพูดไทยได้นิดหน่อย
นิดหน่อยครับ
มามื้อนี้นี่คิดว่าอยากฟังเพลงไหนเป็นพิเศษบ่มีในใจบ่
หนูมีอยู่แต่ว่าหนูคิดว่า
แต่นี่คือเพิ่นร้องเพลงหยังมากับที่ใจหมดถ้าจะเต้นอย่างเดียวตอนนี้
เต้นอย่างเดียว
คือบอกแหละบางคือเฮาเว้าได้เลยว่าเฮามักเพิ่นเฮาว่าเพิ่นร้องดีกว่าต้นฉบับที่เฮาเคยฟังอีกเพราะเพิ่นร้องในแบบของเพิ่นจ้ะบ่ได้ร้องแบบก๊อปปี้คือจังทั่วไป
มีเสน่ห์มีลูกเล่น
ค่ะเฮาก็เลยมาค่ะ
ครับผมขอบคุณหลาย ๆ ครับ แล้วเจอกันปีหน้านี่มีคอนเสิร์ตอีกไปบ่นี่
ไปค่ะ
โอ้สัญญาเลยดิเขา
สัญญา
พอกันนี่ครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ กลับมาไหนนะครับนะ
อีกสัก3 วันแล้วครับอีกสัก3 วัน
มาจากมาไกลต้องเอาให้คุ้มนะ
มาให้คุ้มมาให้คุ้มครับผม
เตรียมอะไรมากินไหมเนี่ย
มีอยู่เนี่ยมีก๋วยเตี๋ยวบกแล้ว สั่งก๋วยเตี๋ยวบกของครัว
ครัวอะไรนะครับครัวดินเดิม
ครัวดินเดิม
วันนี้เขามีธุรกิจนะทุกวันนี้นะเหมือนไม่รู้ว่าทำแบบควบหรือเปล่าแบบอะไรอย่างเงี้ยนะจัดคอนเสิร์ตขายอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะมีการตรวจสอบบ้างอ่ะ
ผมว่า โอเคครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สายตาอาจจะ เบลอๆไปนิดนึงนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
ต้องถามว่านอนน้อยแต่นอนนะ
โอเคขอบคุณนะครับ
โอเคครับผมครับสวัสดีครับ
รถตู้ปีนี้ไม่ได้เอามาครับปีแล้วมา
น่าจะไกลวิ่งไม่ถึงปีนี้
เมียไม่ให้มาตัวนั้น
ปีที่แล้วไปอะไรทำอะไรอยู่หน้าเวทีไปแล้ว
ไปม้วนหน้าอยู่อะเมียเลยไม่ให้มาแล้ว
โอเคครับพี่
โอเค
เอาแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวมันจะไปเรื่อยเลย โอเคขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เบียร์หกมาเติมได้นะตากล้องมาเติมได้
มือสั่นหรือเปล่า ไปมีไปเที่ยวไสอีกว่ามี
มีจ้ะไปมีนี่คือไม่นะมีนี่คือไม่
มีนี่คือไม่
ต้องข้ามกันนะเขาบอกมีไปเที่ยวไหนอีกไหมเราก็บอกมีนี่คือไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปซิเลอร์ ไม่ได้ไปไหน
โอ้ไม่ได้ไปไหนเลยไหม
ใช่ไม่ได้ไปไหนเลยคือตั้งใจจะมาที่นี่ ตั้งเจอละมาละมามองนี้ตั้งเจอก็คือตั้งใจ
ตั้งเจอ
ใช่นี่แหละคำว่าเต๋อเมื่อกี้ เราโอเคนะเราฟังเข้าใจได้ว่าอันนี้ เฮ้ยเราเก่งนะ